สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาแต่งภาพเกี่ยวกับวัน Christmas กันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนให้เอารูปจากสติกเกอร์มาใช้นะครับ มันจะมีสติกเกอร์อยู่นะครับ ที่เราสามารถใช้ได้ อันนี้ผมยังไม่ได้สอนนะครับ เดี๋ยว จัดให้ครับผม ให้เราเปิดรูปมาก่อนนะครับ เพื่อนๆจะถ่ายรูปตัวเองก็ได้นะครับถือของขวัญอะไรก็ได้ฮะ ผมเอารูปเด็กคนนี้นะครับ น่ารักดีนะครับ ก็คือตอนแรก ใส่หมวกให้น้องก่อนดีกว่า จะได้เป็น เข้ากับเทศกาลนะครับ ถ้าจะใส่หมวกนะครับ ผมก็จะ ไปที่วาดทันทีนะครับ แล้วไปหารูปหมวกมา หาง่ายๆครับ Google นะครับ เซิร์ชคำว่าหมวก Christmas หรือหมวกซานต้า ก็จะเจอครับ พอเจอแล้วก็เซฟมานะครับ ง่ายๆนะครับ สมมติผมเซฟ ผมเอารูปมาโหลดมาแล้วเป็นรูปนี้ ก็ขนาดตามนี้ โอเคถูกไป นะครับ นี่ฮะ ก็ปรับขนาดตุ๊บตรงนี้นะครับ กลับหน้ากลับหลังตรงนี้นะฮะ แล้วแต่เรานะครับผมว่าไม่ต้องกลับ อ่ะถูกไปนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรูปอื่นๆที่จะแทรกลงไปก็ไปโหลดมาแล้วก็แปะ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 ไปเลยนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ถูกไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเรื่องของสติกเกอร์ละ เราจะเห็นว่า นี่นะครับสติกเกอร์ สติกเกอร์ นี่ฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีสติกเกอร์อยู่สองอันนะครับ ตัวนี้ กับตัวนี้ นะครับ มันต่างกันนะครับ คือสติกเกอร์ตัวนี้คือ จะเป็นสติกเกอร์ที่ทางแอปเขาสร้างขึ้นมาแล้วเขาจะแปะไว้ให้เรา เอาไว้ให้เราโหลดนะครับ ทั้งมีทั้งฟรีทั้งเสียตังค์นะครับ แต่ถ้าเป็นสติกเกอร์ตัวนี้ มันก็จะเป็นสติกเกอร์จากแอปเลยนะครับ ซึ่งเขามี มีให้เราอยู่แล้วนะครับ การใช้มันก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะสติกเกอร์ตัวนี้เราสามารถปรับสีปรับความใหญ่ความเล็กได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ สมมติเลือกมาอันหนึ่งนะผมเลือกต้น Christmas ตัวนี้นะครับ ตรงกลางนี่คือแสดงผลนะครับ สมมุติเราปรับมันก็จะแสดงผลให้เราดูว่าใหญ่เล็กใหญ่เล็ก ความทึบ อันนี้สี ไอ้พวกนี้ก็ซ้อน ซ้อนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะ สมมุติเราลอง ก็กดทีหนึ่ง เวลาจะใช้กดทีหนึ่ง ปุ๊บ อ่ะ มาแล้ว เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ไปซ้อนแบบนี้ เอา เอากลับไป เลือกเป็นต้นเดียวก็ได้ อ่ะ ต้นเดียวนะครับ อ่ะ แบบนี้ กดตึ๊บ อ่ะ มาแล้วครับ อันเล็กหน่อย ความทึบหน่อย ปึ๊บ อ่ะ มาแล้วฮะ อันเล็กหน่อย เล็กเกินไปนะครับ ไม่เอา ไม่เอา อ่ะ อ่ะ เพื่อนก็ทิ่มไปเลยนะฮะ แต่งไปตามใจเราครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ถูกไป อ่ะ ลอง ลองอีกสักอันนะครับ เอาเป็น ดาว อ่า เอาเป็นดาวนะครับ ชั่วไปนี่ฮะ ปรับไป มันเจ๋งตรงที่ว่าเราเลือกโทนสีแล้วก็ เปลี่ยนขนาดได้นี่แหละครับ อ่ะ สวยงามนะครับ พอแล้ว เพื่อนๆก็ไปเล่นเอาเองนะครับ อ่ะ เรามาสติกเกอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ สติกเกอร์อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสติกเกอร์ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ลองติ๊กดูนะฮะ ลองคลิกดู บางอันก็จะฟรี บางอันก็จะเสีย ก็จะเสียตังค์นะครับ แต่ถ้าสวยๆเนี่ยจะเสียตังค์นะครับ อ่ะ ถ้ามันขึ้น buy for อย่างเงี้ย เสียตังค์นะครับ ก็มีตัวเลขเสียตังค์ เสียตังค์ เสียตังค์เราไม่สนใจครับ เราเอาฟรีนะครับ เวลาให้เราเลือกนะครับ เรากดมาที่ นี่ครับ ตัว search ตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นนะฮะ ทั้งหมดเรียงตามนู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น ก็คือเราเลือกอันบนครับ เพราะว่าเป็นรูปจากเทศกาลนะครับ อันเนี้ยคืออันที่ไม่เสียตังค์ครับ เห็นไหมฮะ มันจะไม่มีรูปเงินนะฮะ รูปแสดงเงินจำนวนเงินนะครับ กดเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ มันจะขึ้นให้ให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดแล้วมันจะเป็นคำว่าใช้แบบนี้ครับ ก็กดเข้าไป เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดก่อนแล้วก็กดใช้ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมีอันนี้ อันนี้ธีมของวัน Christmas นะครับ อ่ะ ใช้เลยดีกว่า Merry Christmas อ่ะ ผมก็จะแปะตรงนี้ ขยาย เอียงนิดนึง ตรงนี้ความทึบนะฮะ เอาทึบมากทึบน้อย เอาเอา ให้มันเห็น background นิดนึงอ่ะไม่ต้องเยอะ อันนี้ก็เป็นซ้อนภาพอะไรก็ว่าไป สีเขาเปลี่ยนได้ก็ว่าไปนะครับ ง่ายๆฮะ อ่ะสวยงามนะฮะ อีกสักอันหนึ่ง อีกสักอันหนึ่งก็ ก็เอา รูปสวยๆอ่ะ Jingle Bell โป๊ะเชะ เรียบร้อย แค่นี้ครับ สวยงาม อันไหนที่เราเลือกแล้วมันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ หน้าแรกเนี่ยเราเคยเลือกเคยเลือกจะไม่ต้องเข้าไปใหม่ให้มันวุ่นวายนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองปรับสีเพิ่มนะครับ ไปที่เป็นเวทมนต์นะครับ นี่ มันจะมีตัวอันมาใหม่ครับ เป็นตัว Let It Snow นะฮะ อ่า มันก็จะเป็นโทนแบบ Christmas Christmas นะฮะ เราเราเราเลือกเป็น ผมอาจจะชอบให้มัน เดี๋ยวนะ ผมจะเอาเป็นตัว อ่ะ ตัวนี้ดีกว่า สว่างดี เดี๋ยวเอาตัวนี้ อันนี้ดีกว่า ก็ปรับนิดนึงฮะ ไม่ให้มันสว่างเกินไป อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะลบหน้าน้องเขาหน่อย ปรับให้มันบางๆนะครับ ลบหน้าน้องเขาให้เห็นดีเทลหน้าเขาหน่อย แต่แค่นี้ครับ แค่ตัวใบหน้าน้องก็พอ อันอื่นโอเคแล้ว ถูกไป อ่ะ ประมาณนี้ฮะ ก็จะดูเป็นสว่างสว่าง Christmas มากกว่านะครับ เอานี้นะครับ โอเค สวยงามนะครับ ตามนี้ครับผม